มงคลยิ่ง ในพิธีไหว้ครู แห่งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยนครสวรรค์ ประจำปี 2567 เพื่อให้นักศึกษาทุกคนได้มีโอกาสแสดงกตเวทิตาคุณ และน้อมรำลึกในพระคุณของบรมครู ปูชนียาจารย์ พระคุณแห่งบิดา มารดา ซึ่งเป็นครูคนแรกในการให้การอบรมสั่งสอน พร้อมรำลึกในพระคุณในความเมตตากรุณาของคุณพ่อจรูญและคุณแม่หทัยสิริวิริยกุล ท่านผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยนครสวรรค์ อีกทั้งผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหาร คณาจารย์ ที่เป็นผู้ให้โอกาสทางการศึกษา และเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ดูแลนักศึกษาทุกคน ประดุจลูกและศิษย์ เพื่อให้ทุกคนได้มีวิชาความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต และประกอบอาชีพ ยังความเจริญรุ่งเรืองสู่ตนเอง ครอบครัว สถาบัน และประเทศชาติสืบไป ในโอกาสอันสำคัญยิ่งนี้ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ขอเป็นตัวแทนของลูกและศิษย์แห่งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยนครสวรรค์ทุกคน ขอน้อมจิตบูชาคารวะ แด่คุณความดีของท่านผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยนครสวรรค์ ผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหาร และคณะครูอาจารย์ทุกท่าน ด้วยการแสดงวิพิธทัศนา อันเต็มเปี่ยมด้วยความหมายอันล้ำค่า ในชุด ลูกและศิษย์วิทยาลัยเจ้าพระยา น้อมกราบบูชาพระคุณพิสาร อำนวยการแสดงโดย ท่านอาจารย์ดร.ดารัตน์ สิริวิริยกุล วิภาสกัด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา อำนวยการฝึกซ้อมโดย แพทย์หญิงปราณี สิริวิริยกุล รองอธิการบดีฝ่ายการเงิน การคลัง มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ฝึกซ้อมโดยอาจารย์ภาสกร รักกัด ผู้อำนวยการศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา นักแสดง นักศึกษาศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และนักแสดงจากชมรมการแสดงวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยนครสวรรค์ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณ บัดนี้ เทิดเอ่ยเทิดทูนพระคุณครู ประสิทธิ์ประสาทความรู้ อันหลากหลาย มอบแด่ศิษย์ทุกคนใช้เลี้ยงกาย ครูทำให้ศิษย์เจริญ เดินทาง ประนมกรขึ้นเหนือเสียนพร้อมธูปเทียนกราบบูชา จัดพานพวงมาลาเพื่อนำมาบูชาครู มะลิลานั้นสีขาวเป็นเรื่องราวบอกให้รู้ กราบไหว้แด่คุณครูที่สอนเริ่มแต่เกิดมา นั่นคือพระคุณของครูที่ต้องเทิดรักษา คือบิดรและมารดา บูรพาคณาจารย์ ดอกเข็มสีแดงนาเสริมปัญญาให้แตกฉานเฉียบแหลมและเชี่ยวชาญรู้เห็นแจ้งแห่งวิชา ดอกมะพร้าวคือไม้ ที่แบ่งบานเร็วหนา เปรียบดังเช่นตัวข้าเรียนเร็วรวดอวดใครใคร ดอกบานไม่รู้โรยกลีบมิโรยเป็น ไฉน เปรียบสมองเราจับไว้ จดจำแม่นไม่ลืมเลือน ดาวเรืองที่เรืองรุ่งมาลีฟุ้งอารามเหลือง ให้การเรียนรุ่งเรืองเฟื่องฟูงามฟ้ามอน ดอกรักและหญ้าแพรกจดจำไว้อนุสรณ์ รักสถาบันนิรันดร รักคำสอนครูอาจารย์ กราบคุณครูด้วยดวงใจ ศิษย์ร่วมใจเทิดบูชา สำนึกในความเมตตา ความกรุณา ความปราณี ครูให้ความสนุก อบอุ่นใจในบ้านนี้ สร้างลูกศิษย์ให้มีคุณภาพล้ำนำวิชา ครูสร้างทางชีวิตให้ลูกศิษย์มากนักหนา คือครูแห่งเจ้าพระยา เพชรล้ำค่าเจียระไน ครูนั้นคือผู้สร้าง คือเรือจ้างแน่ไฉน ครูยกระดับใจ ครูสอนให้เป็นคนดี ครูชี้นำความคิดรู้ถูกผิดในวันนี้ เทิดไว้ในศักดิ์ศรีแด่ครูดีครูเจ้าพระยา ประนมกรไว้เหนือเกล้าพวกเราเหล่านักศึกษา ขอเทิดทูนบูชาคุณครูบ้างตลอดกาล ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อน และบทสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เนืองนาน ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจน เฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใครไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชู
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใครไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู
ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับ เป็นการแสดงที่สวยสดงดงามและมีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ